แมวเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากไหนครับ โดยนักชีววิทยานะครับค้นพบว่าบรรพบุรุษของแมวนะครับเกิดมาถึง 50 ล้านปีแล้วนะ เรียกได้ว่าอยู่ร่วมกับไดโนเสาร์มาเลยแหละ ไดโนเสาร์คือทาสแมวมาก่อนเรานะครับ ซึ่งก่อนจะอัพร่างมาเป็นแมวในปัจจุบันเนี่ยน้องคือสัตว์ที่ชื่อว่า
Miachis.
เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะ กินเนื้อเป็นอาหารครับ มีขนาดเท่าพังพอนเลย พอเข้าสู่ช่วง 10 ล้านปีเนี่ย น้องจึงค่อยๆวิวัฒนาการให้มีความคล้ายคลึงกับแมวมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ และถ้าเกิดว่าใครสงสัยนะครับว่าแมวสมัยก่อนเนี่ยรูปร่างหน้าตาจะเป็นจั่งใดนะครับ ก็ดูได้จากเสือโคร่งไซบีเรียได้เลยนะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยแมวบ้านก็คือญาติกับเสือโคร่งไซบีเรียเนี่ยแหละครับ ส่วนผู้ใดนะครับที่นำแมวมาเลี้ยงเป็นคนแรก จริงๆแล้วเนี่ยหลักฐานก็ยังไม่แน่นอนนะครับ แต่เชื่อกันว่าเมื่อสมัย 4,000 ปีก่อนครับ แมวเป็นสัตว์ในทวีปแอฟริกา สมัยนั้นเนี่ยมีหนูเยอะมากๆครับรุกรานไปทั่วครับ ชาวอียิปต์เลยทนไม่ไหวแล้วครับนำแมวป่ามาฝึกฝนวิทยายุทธเพื่อจับหนูนั่นเองครับ จึงเป็นสาเหตุที่มาของทอมแอนเจอรี่ไม่ใช่ จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ชาวอียิปต์เนี่ยหันมานับถือแมวกันนั่นเองครับ และอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่แมวกระจัดกระจายไปทั่วโลกเนี่ยก็มาจากชาวอียิปต์เช่นเคยครับ ที่ได้นำแมวไปจับหนูบนเรือสินค้าครับพอเรือสินค้าเทียบท่าแต่ละประเทศเนี่ยแมวก็วิ่งหนีลงเรือกระจัดกระจายไปขยายเผ่าพันธุ์ทั่วโลกเลยครับทำให้หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ถือกำเนิดอีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือทาสแมวในปัจจุบันนั่นเองครับ ใครที่เป็นทาสแมวก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะจ๊ะ บ๊ายบาย
เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพ็ทพาเพลินในช่องทางอื่นๆกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย